หลังจากที่เราไปเก็บหญ้าสมุนไพรลูกใต้ใบมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างให้สะอาด
ทุกวันนี้โลกโซเชียล สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ได้เยอะแยะมากมาย แต่ในสมัยก่อนย้อนหลังไปประมาณสัก 20-30 ปีนะคะ ยังไม่มีโซเชียล เราก็อาศัยภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เล่าต่อๆกันมา แล้วก็จากประสบการณ์ตรงของ พวกเราท่านๆทั้งหลายนะคะ วันนี้พวกเราก็มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับ การรับประทาน สมุนไพรชนิดนี้ให้ฟังนะคะ เริ่มจากที่เราเป็นไข้นะคะ ตอนนั้นเราก็เดือนก็มีอาการไข้ปวดหัวตัวร้อนเกิดขึ้นนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ นี้ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายหรือพ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยมันคือไข้ทับฤดูนะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นมากๆเป็นร้ายแรงนะคะ รักษาไม่ทันก็จะอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ นี้ท่านก็เลยไปถอนต้นหญ้าชนิดหนึ่งมาให้ดูนะคะ ได้ประมาณสัก 6-7 ต้นนะคะ ก็ความยาวประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ ก็มาม้วนๆใส่กาน้ำแล้วก็ใส่น้ำพอท่วมนะคะ แล้วก็ไปเคี่ยวไฟอ่อนๆทิ้งไว้นะคะ ก็ เหลือน้ำส่วนเดียวนะคะ แล้วก็บอกว่าให้กินจนกว่าจะหาย กิน3เวลาเช้ากลางวันเย็น เราก็ไปทำตามท่านนะคะ ก็ปรากฏว่า3วันต่อมาก็ อาการดีขึ้น แล้วก็หายจากอาการเป็นไข้นะคะ นี่คือประสบการณ์ ในเรื่องรับประทานยาสมุนไพรของเราเองนะคะ ในสมัยนั้น 2ต้นนี้นะคะ 2สายพันธุ์นี้ก็ ลักษณะทางยาคุณภาพสรรพคุณ มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้ตัวไหนนะคะ หรือมีตัวไหนนำมาใช้ก่อนฉุกเฉินก็นำมาใช้ได้นะคะ วิธีการใช้ก็สามารถนำ ต้นมาต้มดื่มทั้งสดและแห้งนะคะ แต่ส่วนมากวันนี้เราก็จะนำมาตากแห้งไว้นะคะ เพื่อจะเก็บไว้ได้นานๆนะคะ แล้วก็มา สับแล้วก็เอานำไปเก็บไว้ในขวดโหลนะคะ เอาไว้ใช้ในเวลาที่เป็นไข้ อาการไข้ทั้งหลายแหล่ก็ไข้ป่าไข้จับสั่นไข้มาลาเรียก็ใช้ได้หมดนะคะ สำหรับ การทำดื่มบำรุงร่างกายบำรุงสายตาบำรุงประสาท และขจัดสารพิษออกจากตับนะคะ แนะนำให้ดื่มติดต่อกัน7วัน แล้วเว้นระยะ 3-4 วัน แล้วค่อยกลับมาทำดื่มใหม่นะคะ วิธีการต้มก็ต้มให้แค่น้ำเดือด อย่าเคี่ยวนานนะคะ ต้มพอเดือดแล้วก็ยกตั้งทิ้งไว้ 5-10 นาที ดื่มวันละ1แก้ว แค่นี้ก็ทำให้คุณสามารถดื่มสมุนไพรได้อย่างปลอดภัย ไร้สารพิษตกค้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีๆ มีประโยชน์ก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ